มาดูข้อแรกกันก่อนเลยนะ ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ข้อนี้เนาะนะคะเขาถามว่าข้อใด ข้อใดไม่ใช่วิธีป้องกันอันตราย นะเขาถามว่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ เมาส์หาย อ่ะเขาถามว่าข้อใดนะคะไม่ใช่วิธีป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุนะคะไม่ใช่นะดูโจทย์ดีๆด้วยนะคะเขาถามว่าไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่วิธีป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุโดยมีกอไก่นะคะอ่านหนังสือกลางสนามที่มีแดดจัด ขอไข่ใช้หลอดไฟที่มีแสงนวลสบายตาคอควายไม่มองวัตถุที่มีแสงสว่างมากๆนักเรียนตอบข้อไหนกันคะ
ผมตอบขอไข่
ขอไข่
กอไก่ครับ
อ่ะมีขอไข่มีกอไก่ มีอะไรอีกเอ่ย
ตอบ
หรือจะใช้วิธีการพิมพ์ตอบดี
กอไก่ค่ะ
นะ
คอควาย
คอควายอ่ะมาทั้งสามข้อเลยนะคะทั้งกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะมาทั้งสามข้อเลย เรามาดูซินะคะว่าข้อนี้มันพูดถึงอะไรบ้างการป้องกันนะคะก็คือง่ายๆเลยนะคะเป็นการป้องกันอันตรายนะคะจากการมองวัตถุนะคะในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะการป้องกันเนี่ยนะคะป้องกันเพื่อไม่นะคะไม่ให้เรามองวัตถุนะคะในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนะคะ วิธีการป้องกันนะ
ตอบได้ก็ตอบไปเลย
ในบริเวณ
เวลาครูพูดแล้วก็ตอบเลยตอบได้
นะ ในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนะคะในบริเวณที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมแสดงว่านะคะมันจะต้องเป็นบริเวณที่มีแสงสว่างมากนะคะจะต้องเป็นบริเวณที่มีแสงสว่างมากและเป็นบริเวณที่มีแสงสว่างน้อยนั่นเองนะคะก็คือเราจะต้องป้องกันยังไงก็ได้นะคะในบริเวณสองบริเวณนี้แต่โจทย์ข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่แสดงว่าเขาต้องมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะโดยกอไก่นะคะเขาบอกว่าอ่านหนังสือกลางสนามที่มีแดดจัด เด็กๆคิดว่าถ้าเราไปอ่านหนังสือกลางสนามที่มีแดดจัดๆเนี่ยนะคะเด็กๆคิดว่าเหมาะสมไหมเอ่ย
ครับ
เหมาะสมไหมคะ
ไม่เหมาะ
แดดจากดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมากลางสนามขณะที่เรากำลังอ่านหนังสืออยู่เด็กๆคิดว่าเหมาะสมไหมคะ
วันนี้
เอิมไม่เหมาะนะครับ
อ่าไหนใครคิดว่าเหมาะสมยกมือขึ้นซิใครคิดว่าเหมาะสม
ถ้า
อ่าไหนใครคิดว่าไม่เหมาะสมบ้างคะ อ่าไม่เหมาะสมกันเยอะเลยนะคะ การที่เราจะอ่านหนังสือนะคะ เราไม่ควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงแดดมากเกินไปนะคะ หรือในบริเวณที่มีแสงแดดน้อยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ไม่เหมาะสมเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อสองนะคะ ข้อขอไข่นะคะ ใช้นะคะหลอดไฟที่มีแสงนวลสบายตาอ่าใช้หลอดไฟที่มีแสงนวลสบายตา ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นการถนอมสายตาอีกแบบหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวขึ้นมา
ครูสอนหนูหาย
คะอังเปา
เดี๋ยวเด็กเด็ก
ไป
คะอังเปาว่า
จะเป็นไข้ไหมหรอก
ไม่ผมแค่ยกมือเฉย
อ๋อ <laughs> นึกว่ามีอะไรจะถามนะคะอ่าแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ
ก็เพราะครับ
ไม่มองวัตถุที่มีแสงสว่างมากๆ อันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยที่ดีเลยนะคะ เราไม่ควรมองวัตถุนะคะ ที่มีแสงสว่างมากเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองวัตถุที่มีแสงสว่างมากเกินไป เช่น ถ้าเรามองดูดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน เด็กๆคิดว่าสายตาของเราจะเป็นอย่างไรคะ หลังจากที่เรามองดูดวงอาทิตย์แล้ว
ๆสายตาเรามันจะแบบ
สี
ผมเคยลองมองดูแล้วมันแสบตามากเลย
อ่ะมันจะสวย อ่ามันแสบตาใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราแสบตา ตาผ้ามัวใช่ไหมคะ หรือบางครั้งเราปรับแสงไม่ทันนะคะ เวลาที่เราเข้ามาในร่มนะคะ ก็จะทำให้เป็นภาพที่แบบว่ามืดเลยใช่ไหมคะ คล้ายๆหน้ามืดนะคะ ก็คือมันเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ข้อที่ไม่ใช่วิธีป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุนะคะ ก็คือข้อกอไก่นั่นเองนะคะ
สอง
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ และไม่ใช่วิธีการป้องกันอันตรายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เลยตอบข้อกอไก่นั่นเองนะคะ
โหกว่าจะเสร็จวันนี้
ผ่านไหมเอ่ย ผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะ
ผ่านไหมคะ ผ่านเนาะ
ผ่านยกมือผ่านค่ะ
อ่าถ้าผ่านนะคะ ต่อมาข้อที่ ยี่สิบสอง กันเลยจ้า ข้อที่ ยี่สิบสอง นะคะ ข้อนี้ก็ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ พูดถึงนะคะ
ง่ายมาก
ยังพูดถึงวิธีการป้องกันนะคะ
เข้าเลยแล้วครับ
ยังพูดถึงวิธีการป้องกันนะคะ อยู่ในหัวข้อนี้อยู่เนาะ เด็กๆสามารถไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้นะ ในหัวข้อการป้องกัน เห็นไหมคะ เราทำมาสองข้อนะคะ ออกข้อสอบแล้วสองข้อเนาะ ใครปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ ใครปฏิบัติตนได้ถูกต้องระหว่าง กอไก่นะคะ เหนือสวมแว่นกันแดดขณะทำงานอยู่กลางแจ้ง ขอไข่ ฟ้าใสไม่เปิดไฟขณะอ่านหนังสือในเวลากลางคืน คอควาย ปลายปิดไฟขณะดูโทรทัศน์ เด็กๆคิดว่าใครปฏิบัติได้ถูกต้องบ้างคะ ระหว่างเหนือ ฟ้าใสและปลาย เหนือ
นะ
เหนือ อ่าเหนือ เหนือมาเหนือเลยนะคะ เหนือมาแรง มีใครตอบปลายบ้างไหมคะ หรือมีใครตอบฟ้าใสไหมเอ่ย อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าใครปฏิบัติได้ถูกต้อง
ได้ผมต่อไปผมต่อไป
คนแรกนะคะเหนือนะคะ สวมแว่นกันแดดขณะทำงานอยู่กลางแจ้ง ข้อนี้เด็กๆคิดว่าเหมาะสมไหมคะ
นัดมา
เหมาะสมไหมเอ่ย
นับรอง นู่นนั่น
เหมาะสมใช่ไหมคะ
สม
เพราะว่าแว่นกันแดดเนี่ยนะคะอ่าแว่นกันแดดเขามีสีอะไรคะเด็กๆแว่นกันแดดมีสีอะไรคะ
ไม่เหมาะสม สีดำสีดำ
มี
อ่า
ดำ
จมู
แว่น
ครับ
ลันเค
กันแดดจะมีสีดำใช่ไหมคะ
นะ
มีสีดำ
รักนี้
ซึ่งแว่นกันแดดเนี่ยนะคะเขามีสีดำเพื่อที่จะช่วยลดแสงสว่างจากดวงอาทิตย์นะคะ ที่ส่องไปตกกระทบแว่นตานะคะ
Recording in progress.
เมื่อส่องไปตกกระทบที่แว่นตานะคะ แว่นกันแดดก็จะช่วยลดแสงสว่างนะคะทำให้เรามองเห็นสิ่งของต่างๆได้อย่างสบายตามากขึ้นนะคะ ต่อมาคนที่สองนะคะ ฟ้าใส
ครูครับ
ฟ้าใสไม่เปิดไฟ
ครูครับผมขอบอกแป๊บหนึ่งครับ
ได้ครับ
คือว่าผมรู้สึกได้ยินเสียงสะท้อนนะครับ
อ่าใช่ค่ะคุณเธอก็ได้ยินเสียงสะท้อนเช่นเดียวกันค่ะ
ผมก็ได้ยิน
ผมก็เหมือนกัน อ๋อมีนมีนมีนทำมีนท
ก็ได้ยินนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เขาเน็ตเขาไม่ดีเขาเลยเชื่อมสองไปเลย
ำมีน
คุณครูขา
ไอ้มีน
คุณครูขา
ไอ้มีน
หน้าจอของหนูดูแปลกมากๆเลยค่ะ
ขา
โอ
พอหนูดูหน้าจอข้องหนูว่าครูไม่ขยับแล้วก็ครูขยับแบบ สะดุ้งอ่ะ
สะดุ้ง
คุณครูค้างหรือเปล่า
เพื่อนๆเห็นครูแทดค้างไหมคะ
ครับ
เห็น
ครูเทพ
ขยับได้นะคะ
ผมเห็นครูเทพ เอาแล้วเอาค้าง
ของหนูแบบ
อ๋อกระตังบอกว่าครูแทดค้าง กระตังได้ยินเสียงครูแทดชัดเจนไหมคะ
เป็นอยู่
เสียงกระตุกไหมคะกระตัง
ไม่ค่ะ
โอเค ถ้าเสียงไม่กระตุกฟังเสียงนะคะ ไม่ต้องมองครูแทดก็ได้เนาะ ฟังเสียงเอานะคะ หน้าจอหน้าจอสิ่งที่ครูแทดเวลาเขียนกระตุกไหมคะ เวลาครูแทดเขียน
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อกระตุก อ๋อ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวครูแทด
แล้วก็มันช้าด้วย
กระตุกมันปกตินะครับ
อ๋อ ปกติ แสดงว่าน่าจะเป็น
มันเหมือนครูเทพ
ช้าเหมือนกัน
ที่ตัวเน็ตของกระตัง
ค่อยๆขยับอะครับค่อยๆขยับ
ใช่ น่าจะเป็นที่เน็ตกระตัง
มันช้าก็เหมือนกันค่ะ
No
โอเคค่ะ
bell
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปเนาะ ถ้างั้นนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ คนที่สองนะคะ ฟ้าใสไม่เปิดไฟ ฟ้าใสไม่เปิดไฟ แต่ว่าฟ้าใสอ่านหนังสือเด็กๆคิดว่าฟ้าใสจะมองเห็นไหมคะ ในเวลากลางคืนด้วย
มองเห็นครับ
เด็กๆคิดว่าฟ้าใสจะมองเห็นไหมคะ มองเห็นตัวหนังสือไหมเอ่ยไม่เปิดไฟแต่อ่านหนังสือในเวลากลางคืน มองไม่เห็นใช่ไหมคะทำให้ฟ้าใสมองไม่เห็นถ้าฟ้าใสมองไม่เห็นเด็กๆคิดว่าเหมาะสมไหมคะ
โอ้ย
ไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมคะไม่เหมาะสมเลยเนาะต่อมาปายปิดไฟขณะดูโทรทัศน์เด็กๆคิดว่าปายมีแสงสว่างเหมาะสมไหมคะมีแสงสว่างเพียงพอไหมเอ่ย
ไม่เหมาะสมครับ
ไม่น่าพอครับ
อ่าแสงสว่างนะคะไม่พอนะคะไม่พอ
พอ
ไม่พอนะคะแสงสว่างไม่พอเนาะถ้าแสงสว่างไม่พอนะคะไม่เพียง
พูดว่าไม่พอครับ
ก็จะเป็นอันตรายต่อดวงตาของเราด้วยนะคะแก้ไขแล้วเนาะอังเปา เขียนผิดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติได้
เมื่อกี้ที่ครูพูดว่าไม่พอ
ได้ค่ะเพราะว่าครูแพทเขียนเขียนคำว่าไม่พอ ก็เลยอ่านว่าไม่พอเพราะฉะนั้นนะคะคนที่ปฏิบัติได้เหมาะสมนะคะก็คือเหนือนั่นเองนะคะที่ปฏิบัติได้เหมาะสมนะคะ ต่อมา
ผิดอีกแล้ว
นะผิดอีกแล้ว ผิดได้อย่างไร
ผมผิดไปสองข้อแล้วเนี่ย
ไม่จริงอั่งเปาต้องถูกไม่เชื่อว่าอั่งเปาจะผิด อ่ะต่อมานะคะข้อที่ยี่สิบสามเนาะผ่านไปแล้วสองข้อนะคะข้อที่ยี่สิบสามนะคะยังอยู่ที่อ่าการป้องกันอยู่เนาะนะคะการป้องกันอันตรายนะคะเขาถามว่าบริเวณใดนะคะบริเวณใดที่เหมาะสมที่สุดนะคะในการอ่านหนังสือในเวลากลางวัน บริเวณใดที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างใต้ต้นไม้กลางสนามและหน้าชายหาด
ต้นไม้ ว่าใต้ต้นไม้ครับ
ใต้ต้นไม้
ถูกต้องเลยค่ะนะคะอยู่บริเวณใต้ต้นไม้นะคะเป็นบริเวณที่เหมาะสมที่สุดนะคะเพราะว่าต้นไม้นะคะเขาจะให้ร่มเงาถูกต้องเลยครับออนเนอร์ เขาจะให้ร่มเงานะคะช่วยบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะเวลาที่เราอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะเล็ดลอดลงมาได้
อ่าบางส่วนอาจจะเล็ดลอดลงมาได้
นิดเดียว
เราใช่แล้วค่ะแต่เราก็สามารถที่จะหลบแสงแดดได้ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะหลบแสง่แดดได้
ใช เรามีเท้า
เนาะ ต้องมีอะไรนะคะ อ่าเราสามารถที่จะหลบแสงแดดเพื่อที่จะอ่านหนังสือได้แต่ว่าตรงกลางสนามและกลางชายหาดเนี่ยเป็นอย่างไรคะแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เป็นยังไงเอ่ยสามารถส่องลงมาใช่ไหมคะสามารถส่องลง
มันน่าร้อน มันไม่เหมาะ
ไม่เหมาะเลยนะคะส่องลงมาตกกระทบที่ตัวอย่างเต็มที่เลยนะคะทำให้ไม่เหมาะสมในการอ่านหนังสือเนาะเพราะฉะนั้นบริเวณที่เหมาะสมที่สุดก็คือ
แบบมันร้อนอ่ะ ถ้าใครอยากอ่านตรงนั้นก็ต้องเอาสวมแว่นกันแดด
ต้นไม้ครับ
ไม่เหมาะสมเหมือนกันถ้าสวมแว่นกันแดดก็คือถ้าจะอ่านตรงนั้นน่าจะเป็นกลางร่มกลางร่มใหญ่ๆอะค่ะ
อะไร
ต้องมีร่มอ่ะ แสงแดดไม่จ้าเกินไปอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้องเป็นบริเวณที่แสงแดดไม่จ้าเกินไปเนาะ และก็เป็นบริเวณที่แสงแดดไม่น้อยเกินไปด้วยนะคะ ถึงจะเหมาะสมในการอ่านหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่นะคะ อ่า อั่งเปาผิดอีกไหมคะ อั่งเปา
ไม่
<laughs> อ่า
เฉลยมา ยี่สิบสาม ข้อผมไม่ผิดเลยสักข้อ
เก่งมากเลย แสดงว่าข้อสอบจริง เด็กๆต้องได้สามสิบเต็มแน่ๆเลยนะคะ ต่อมานะคะต่อมา
ผมน่าจะได้ยี่สิบเต็มสามสิบ
ไม่จริง ต้องได้สามสิบ เด็กๆห้องนี้ทำได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ แนวทางป้องกันอีกแล้วนะคะ เวลาทำนะคะ ให้เด็กๆดูโจทย์ดีๆด้วยนะนะคะ ข้อใดนะคะ เป็นแนวทางป้องกันอันตราย จากการมองเห็นวัตถุนะคะ ที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสม ที่มีแสงสว่างไม่เหมาะสมนะ เป็นแนวทางการป้องกัน อ่านหนังสือนอกบ้านในคืนเดือนมืด
คอควายไม่ใช่ขอไข่
ขอไข่ น้อยปรับแสงหน้าจอ ปรับแสงของหน้าจอคอมพิวเตอร์ ให้มีแสงสว่างเหมาะสมแก่การทำงาน และคอควาย เต้นั่งทำการบ้านในที่มืด คิดว่าใครมีแนวทางการป้องกันคะ
ผมขอน้อยครับ
ถูกต้องเลยนะคะ
ขอไข่
น้อยนะคะ น้อยต้องปรับแสงนะคะ ปรับแสงหน้าจอ ทำไมนิดกับเต้ถึงไม่เหมาะสมเรามาดูกันนะคะ
ผมก็ตอบไปแล้ว
เพราะว่านิดนะคะ อ่านหนังสือนอกบ้าน ถ้าเราจะอ่านหนังสือนอกบ้าน เราจะต้องมีแสงที่เพียงพอนะคะ
มันต้องแบบมีดวงจันทร์อะ
มีแสงที่เพียงพอ
ดวงจันทร์ที่แบบ
มันมันมันบักนิดนึงมันจะลดลงทีละสองวินาที
ใช่ค่ะ มีแสงนะคะที่เพียงพอ ถ้ามีแสงที่เพียงพอนะคะ ถึงจะเหมาะสมในการอ่านหนังสือนอกบ้าน
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนู
แต่ว่านิดนะคะ เขาอ่านหนังสือในคืนเดือนมืด
มันต้องคืนเดือนสว่างอ่ะ มันเป็นเดือนหงายอ่ะ
คืน ไม่ใช่ครับ คืนเดือนมืดก็คือเป็นคืนที่เขาไม่มีพระจันทร์อยู่บนท้องฟ้า เราเรียกว่าเป็นเดือนมืด
อ๋อ
ใช่แล้วนะคะ มันไม่ใช่วันที่พระจันทร์สว่าง
แรมขึ้น
อ่า นะคะ
ขึ้นเป็นวันที่พระจันทร์สว่างแรมแรมคือมืด
ใช่แล้วนะคะ แรมคือมืดนะคะ ก็คือเป็นข้างแรมนั่นเองนะคะ แรมก็คือมืดเนาะ ก็คือเขาไม่มีพระจันทร์นะคะ มีพระจันทร์แต่พระจันทร์นั้นก็คือเป็นสีดำนั่นเองนะคะ
พอลี่
มืดสนิทเลยนะคะไม่มีแสงสว่างนะคะ
พระจันทร์สีดำอ๋อพระจันทร์สีดำจะส่องแสง
ข้อนี้ก็เลยไม่เหมาะสม
ครู
ได้ไหมล่ะ
นะคะ
ครับรีบไปได้ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าวันนี้เป็นข้างขึ้นหรือข้ามแรม
ได้ครับได้ครับ อ่ะ โอเคค่ะ ต่อมาข้อที่ยี่สิบห้านะคะ
ดูพยากรณ์อากาศสิ
ข้อที่ยี่สิบสี่ตอบข้อขอไข่เด้อ ต่อมาข้อที่ยี่สิบห้านะคะ หากฝุ่นผงเข้าตาควรปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้อง หากฝุ่นผงเข้าตาควรปฏิบัติอย่างไรให้ถูกต้องคะ ระหว่างให้เพื่อนเขี่ยให้ หรือขยี้ตาเบาๆ หรือใช้น้ำสะอาดล้างตา
อะไรมัน
ข้อที่เหมาะสมนะคะในการปฏิบัติเมื่อโดนฝุ่นละอองนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องใช้ในส่วนของน้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดในการล้างตานะคะ
อะไรอย่าหน้าเงินมาก
เพื่อที่จะไม่ให้ฝุ่นละอองนะคะ หรือว่าเชื้อโรคเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปในร่างกายของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อคอควายนั่นเองนะคะ
ครูครับ
ครูครับข้อยี่สิบแปดมีคนเฉลยว่าเป็นขอไข่
ใช่แล้วค่ะครูแทนลูกบอก
ผมไม่ทันนะครับ ข้อยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดตอบอะไรครับ
ยังไม่เฉลยค่ะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มาค่ะ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด
ครูคะ
ค่ะ
กี้หนูหลุดออกไปในห้องค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ ยี่สิบหก ใครปฏิบัติไม่ถูกต้อง ใครปฏิบัติไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการถนอมสายตากอไก่ C ไม่ขยี้ตาเวลาฝุ่นเข้าตา ขอไข่ B พักสายตาเวลาอ่านหนังสือ คอควาย A ดูโทรทัศน์เป็นเวลานาน เด็กๆคิดว่าใครปฏิบัติไม่เหมาะสมคะ C B หรือ A A B หรือ C
เอ
ขอตอบ
บี
เอ ซีครับผมขอตอบ
สี่ครับ
ซี
อ่า เหมาะสมนะคะ ปฏิบัติไม่เหมาะสม คนที่ปฏิบัติไม่เหมาะสมนะคะ ก็คือไม่เหมาะสมหรือไม่ถูกต้องเนาะนะคะ ก็คือ A นั่นเองนะคะ การที่เราดูโทรศัพท์นะคะ
เอ
เป็นเวลานานนะคะ ก็คือจะส่งผลเสียต่อสายตาของเรานะคะ
วิตามินเอ
ส่วน B และ C นะคะเขาปฏิบัติได้ถูกต้อง
วิตามินเอไม่เหมาะสม
ใช่ วิตามิน A ไม่เหมาะสัมนะคะ
คร บ เน็ตผมหลุด
ส่วน โอเคครับ
ข้อยี่ห้า
ไม่เป็นไร ส่วน B และ C นะคะ ก็คือเขาปฏิบัติได้เหมาะสมเนาะ เวลาฝุ่นเข้าตาเราไม่ควรขยี้ แต่ว่าเราควรใช้น้ำสะอาดล้างตานะคะ
วิตามินซีวิตามินบีเหมาะสม
แล้วก็เวลาอ่านหนังสือนะคะเราควรมีการพักสายตาด้วยนะคะ ต่อมาข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในบริเวณนะคะ บริเวณใดที่มีแสงสว่างเหมาะสมกับการถนอมสายตา บริเวณใดที่มีแสงสว่างเหมาะสมกับการถนอมสายตา ระหว่าง อ่านหนังสือกลางสนามที่มีแดดจัด อ่านหนังสือในห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอ และอ่านหนังสือในห้องที่มีความทึบแสง แน่นอนเลยนะคะเขาบอกว่ามีเพียงพอใช่ไหมคะ
ตอบ
มีแสงสว่างเพียง
ครูครับผมขอตอบ อ่านหนังสือในห้องที่มีแสงสว่างเพียง
ใช่เลยครับอ่างเปานะคะ เราควรอ่านหนังสือที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ เพื่อที่จะเป็นการถนอมสายตานะคะ รักษาสายตาเนาะไม่ให้สายตาของเรานะคะ ได้รับอันตราย ถ้าอ่านในบริเวณที่มีแดดจัดนะคะ อันนี้ได้รับอันตรายจากสายตาแน่นอนนะคะ หรืออ่านในหนังสือในห้องที่มีความทึบแสง ทึบแสงก็คือแสงไม่สามารถส่องไปได้นะคะ ก็จะทำให้เราอ่านหนังสือได้ไม่ไม่ได้นั่นเองนะคะ หรืออ่านได้แต่ก็อ่านได้ไม่ดีเนาะนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ยี่สิบแปดนะคะ ข้อที่ยี่สิบแปด ข้อนี้นะคะเขาถามว่าข้อใดนะคะเป็นวิธีป้องกันอันตรายจากการมองวัตถุที่มีแสงจ้า ข้อใดเป็นวิธีป้องกันอันตราย
ขอไข่
ผมขอตอบ
จากการ
สวมแว่นตาป้องกันแสงทุกครั้งเมื่อมีแสงจ้า
ถูกต้องเลยนะคะ มีใครตอบต่างจากอ่างเปาไหมคะ ข้อนี้นะคะ
ไม่
ข้อที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือข้อขอไข่นั่นเองนะคะ เราควรสวมแว่นตานะคะ เพื่อป้องกันแสงทุกครั้งนะคะ เมื่อมีแสงจ้า นี่เห็นไหมคะ อ่างเปาบอกว่าจะไปตลาดตอนบ่ายสามใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็คือแดดก็กำลังแรงนะคะ เราสามารถที่จะใส่แว่นตาดำนะคะ ในการป้องกันแสงจากข้างนอกได้ด้วยเช่นกัน
เดี๋ยวครับครูมันฤดูหนาวนะครับ
ฤดูหนาวแต่ว่ามันก็มีแสงแดดไงครับ มันก็ยังมีแสงแดด เราสามารถป้องกันอันตรายได้ด้วย
ไม่ใช่ครับมันคือฤดูร้อนหรือเปล่า
<laughs> ใช่ไหม และหรือเวลาที่เราเรียน
ยังฤดูหนาวอยู่เลย
ฤดูหนาวปลอมครับครูฤดูหนาวปลอม
ออนไลน์อยู่เนี่ยนะคะเราก็สามารถใส่แว่นกรองแสงได้ด้วย อ่า
มีด้วยเหรอฤดูหนาวปลอม
โอเค สองข้อสุดท้ายแล้วสำหรับครึ่งแรกนะคะ สองข้อสุดท้ายสำหรับครึ่งแรก มาดูซินะคะ ข้อที่ยี่สิบเก้านะคะ ถ้าเราอยู่ในบริเวณที่มีแสงสว่างมากเกินไป เราควรทำอย่างไร เมื่อกี้ครูแทสพูดไปแล้ว เราควรทำอย่างไรคะ
หลบแดด
ฮะ
สวม สวมแว่นกันแดด
กันแดด
ใช่แล้วนะคะเราควรสวมแว่นกันแดด
พูดผิด สวมแว่นกันแดด กันแดด
เราควรใส่เสื้อหนาๆไหมคะ
ไม่
โนเลยมันต้องไม่ใช่ฤดูหนาว
ไม่นะคะ เดี๋ยวร้อนใช่ไหมคะ อ่าไม่ใช่ฤดูหนาวนะคะ
โอ้ ย
โอเค ข้อที่ยี่สิบเก้าก็เลยตอบข้อ
แต่ถ้าเป็นความเป็นจริงต้องตอบขอไข่
คุณครูขา
ขา
หน้าจอหนูก็มีปัญหาเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็คืออันที่หนึ่งครูไม่ขยับอันที่สองมองไม่เห็นเพื่อนอันที่สามเพื่อนรูปภาพมันแปลก
อ่า อ๋อ อ๋อ อันที่หนึ่งกับอันที่สองเนี่ยไม่เป็นไรเนาะ ไม่เห็นเพื่อนก็แชทก็ไม่ได้เห็น
เน็ตหนู
อันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าอันที่สามรูปภาพแปดคือยังไงคะ
นี่ใช่เน็ตโควิดเหรอ
เน็ตน่าจะเป็นที่เน็ตนะคะ กับตางน่าจะเป็นที่เน็ต ใช่
เน็ต โควิดมันติดเน็ต
ไม่ใช่
ไวรัสไม่ติดโทรศัพท์หนู
ไม่ติด มันติดไม่ได้
เน็ตช้าเน็ตช้า
แต่
อ่ะมา
ล้อ
ว่า
มามา
เล่นติดไม่ได้
ไวรัสคอมพิวเตอร์นี่คือเรียบร้อย
ไฟ มันจะไป
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
ได้ยังไง
เดี๋ยวมันจะไม่ทันข้อสุดท้าย
ทำล้อเล่นทำล้อเล่น
เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ
ทำล้อเล่น โอ้คาบสองอ่ะ
อ่ะข้อที่สามสิบ สามสิบแสงจากโคมไฟแบบใดเหมาะกับการอ่านหนังสือมากที่สุด ระหว่างแสงสีขาว
แสงสีนวล
แสงสีนวล และแสงสีเหลืองจัด
สีนวลแสงสีนวล นวล
นวล
ใช่ไหม
แสงสี
นวล
แสงสี
นวลหมูนวล
ครูขาหน้าจอหนูก็มองไม่เห็น แสงสีนวล
หน้าจอของครู
แสงสีนวลนั่นเอง
แสงสีนวล
หน้าจอของครู
นะคะแสงสีนวล
แชร์สกรีน ครูนับคะแนนตัวเองนะคะ
ครูคะ ผมตอบไปตั้งนาน
อ่านับคะแนน
ค่ะ
แต่เด็ดผมไม่ดี
เลย
มันเลยไม่ได้ยิน
ครูค่ะ
ค่ะ
หนูไม่เห็นสกรีนเลยค่ะ
โอเคไปสองห้าหกสามได้
ข้อที่สี่ ไม่เห็นสกรีนของ
เออเออปฏิปฏิปฏิ
เฮ้ย
อะไร
มองไม่ได้